สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ เอามะนาวสวยๆมาอวดค่ะ ปีนี้น่าจะเป็นปีทองของอพืชในตระกูลส้มเนาะ ไม่ว่ามะม่วง ไม่ว่าส้มโอ ไม่ว่ามะนาวในตระกูลเนี่ย ดกหมดเลย โดยเฉพาะพื้นที่ที่พรอยู่เนี่ย น่าจะเป็นเพราะสภาพอากาศด้วยแหละ ดินมันดีอยู่แล้วที่เนี่ย แต่อากาศดีด้วย มีฝนด้วย แต่ที่เรื่องของเรื่องที่พรเอามา เอามาคุยเดี๋ยวนี้คือ เรื่องโรคแคนเกอร์ในพืชตระกูลส้ม เพราะว่าพร เหลือบตาไปเห็นใบก็คล้ายๆจะโดนแคนเกอร์ กินน่ะ แต่พอจริงๆไม่ใช่ใบมันเหี่ยว ไหนๆก็จะคุยเรื่องแคนเกอร์แล้วเนาะ ในช่วงเนี้ย บ้านเราอ่ะมีอากาศร้อน มีฝนฟ้าคะนอง ลมก็แรง ฝนตกบ้าง เดี๋ยวร้อนบ้าง อะไรบ้าง ใครที่ทำอยู่ในอ่าทำ ในพืชตระกูลส้มไม่ว่ามะนาวส้มโอส้มเขียวหวานมะกรูด ให้ระวังแคนเกอร์นะคะ ถ้าเข้าระบาดแล้วอะเรียบร้อย จุดที่เราสังเกตง่ายๆนะมันเป็นจุดฉ่ำน้ำอะเห็นเป็นแผลจุด นูนสีเหลืองอ่อนๆลักษณะคล้ายๆฟองน้ำ จากนั้นแผลจะเปลี่ยนเป็นเนื้อเยื่อแข็งสีน้ำตาลเข้ม ตรงกลางจะ แผลยุบตัวขอบแผลยกขึ้นบริเวณรอบๆปรากฏวงสีเหลืองล้อมรอบแผลจุดนูนสีน้ำตาล พบทั้งผิวด้านบนและด้านล่างโดยเห็นได้ชัด จากใบด้านล่างแผลเกิดได้ทั้งบนใบและก้านใบทำให้ใบร่วงก่อนกำหนด อาการบนกิ่งก็คล้ายๆกันแต่ไม่มีวงสีเหลืองเท่านั้นเอง ที่ผิวก็เหมือนกันจะเป็นจุดเหมือนกันเป๊ะเชะเลย ลักษณะบนผลนะอาการคล้ายบนใบแต่จะเกิดเป็นแผลเดี่ยวๆมีลักษณะกลมฝังลึกลงไปในผิว แผลจะขยายเป็นสะเก็ดใหญ่รูปร่างไม่แน่นอนมีวงสีเหลืองล้อมรอบ บางครั้ง พบ เป็นแผลตามรอยแผลนั่นน่ะคือมันมันแตกเป็นริ้วเป็นริ้วอ่ะ หากเกิดในระยะผลอ่อนจะทำให้ผลผลิตไม่ได้คุณภาพ ถ้าอาการมันแรงอ่ะก็จะทำให้ ผลมันหลุดมันร่วง ในในสกุลผลไม้อื่นๆก็มีนะแต่ว่าน้อยมากเท่าที่พรเห็นเนี่ยส่วนใหญ่จะเห็นในตระกูลส้มนี่แหละ ยิ่งส้มโอยิ่งเห็นชัดเพราะว่า ผลเขาใหญ่เนาะในมะนาวก็เห็นแต่ตอนเล็กๆสังเกตยากนิดนึง รอให้ ก็โตบางลูกเนี่ยถึงกับปริแตกก็มี แล้วมันเข้าไปทำลายในในเนื้อข้างในด้วยนะในหมายถึงในเนื้อไม้อะถ้าเข้าทำลายเนื้อเยื่อบริเวณลำต้นเล็กกิ่ง มักเข้าทางปากแผลและโดยเฉพาะช่วงที่พืชอ่อนแอในหน้าหนาว จากบาดแผลขนาดใหญ่ค่อยๆ โตขึ้นโตขึ้นเป็นผิวเป็นปม มีสีคล้ำกว่าเปลือกโดยปกติ แม้ว่าเราใช้สารฆ่าเชื้อราหรือพวกฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ก็เอาไม่อยู่เนาะ มันต้องอ่ากำจัดตั้งแต่เริ่มเริ่มอย่าปล่อยให้เขาเป็นเยอะ คือถ้าทางทางเคมีเนี่ยยังไม่มีสารตัวไหนที่จะกำจัดได้ ถ้าทางที่ดีคือตัดกิ่งที่ติดเชื้อออกโดยให้ตัดต่ำกว่าแผลที่เปื่อยหนึ่งนิ้วหลังจากตัดแต่ละครั้งให้ฆ่าเชื้อ โดยน้ำยาฟอกขาวหรืออพวกคลอรีนนั่นแหละที่เราใส่ในน้ำอัตราส่วน น้ำเก้าส่วนต่ออ สารคลอรีนหนึ่งส่วนเนาะ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายไปยังส่วนอื่นๆหน้านี้ ต้องต้องแบบ พยายามหมั่นดูแลเยอะๆไม่อย่างนั้นแล้วเราจะเอาไม่อยู่ถ้าถ้ามันมันมันระบาดจริงๆอ่ะ เนี่ยของพรถึงเลยกลัวไงว่าเออมันจะเป็นแคนเกอร์หรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่ ถ้าเราไม่หมั่นดูแลเนี่ย พืช ผลไม้ของเราก็จะ ไม่ได้คุณภาพแทนที่เขาจะ ติดดอกติดผลตาม สภาพของเขาอะอย่างอย่างของพรเนี่ย จริงๆพรจะต้องตัดแต่งกิ่งให้มันอ่ะโปร่งกว่านี้แต่ว่าเราเอาไม่ทันไงคนเดียวอะทำมันทุกอย่าง ไหนจะดูแลตรงอื่นด้วย มะนาวนี่ก็ดูแต่มันหลายต้นอะ แล้วช่วงนี้มันทยอยออกดอกติดผลกันเกือบทุกต้น ไหนจะมะม่วงอีกไหนจะผักอย่างอื่นที่เราปลูกไว้กินอีกอะ เนี่ยใบพวกนี้ตอนแรกพรคิดว่าเป็นแคนเกอร์จริงๆไม่ใช่มันโดนเจ้าหนอนผีเสื้อกินใบเขาเลยแหว่ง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 แล้วก็ มีใบหงิกหงิกด้วยเนื่องจาก โดนหนอนโดนแมลงนี่แหละแต่ไม่ใช่แคนเกอร์ถ้าแคนเกอร์มันจะเป็นจุดสีน้ำตาล จะเห็นได้ชัดไม่ว่าตามกิ่ง ตามใบตามผล อย่างที่เราไปซื้อมะนาวตามตลาดอ่ะก็จะเจอนะไม่ใช่ว่าไม่เจอ เจ้าของสวนก็เก็บติดติดมาเราต้องคัดต้องเลือกเอาเอง ถ้ามันเป็นแผลแล้วอ่ะ มันจะแข็ง แล้วก็เป็นมะนาวไม่มีน้ำจะออกขมๆอ่ะส้มโอก็เหมือนกันถ้าใครไปไปเลือกซื้อส้มโอถ้าเจอแบบเนี้ย คือโดนแคนเกอร์แล้วแหละ แต่ว่าเจ้าของสวนเขา เขาจะขายอะเนาะบางครั้งเขา แม่ค้าที่ไปรับซื้อเขาเหมายกแปลงแล้วไงเขาก็เก็บมาทั้งหมดนั่นแหละ ทั้งหมดทั้งมวลคืออยากอวดมะนาวด้วยอ่ะอยากบอกเรื่องแคนเกอร์ด้วยเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อน และมันไม่ร้อนอย่างเดียวเนาะมันมีฝนด้วยมันมีลมด้วยอ่าสภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลง ฉับพลันน่ะบางทีต้นไม้เราถ้าเกิดไม่แข็งแรงจริงๆก็อาจจะติดเชื้อโรคติด พวกโรคพวกราไอเนี้ยได้ง่ายเหมือนคนนี่แหละ ถ้าปรับสภาพร่างกายไม่ทันก็มีโอกาสที่จะ ไม่สบายได้เป็นนั่นเป็นนี่เป็นโน่นสารพัดแหละ โอเคเนาะ เอามาคุยให้พออได้รู้เป็นพื้นฐานถ้าเกิด ใครไม่เข้าใจเรื่องโรคแคนเกอร์หรือการ ดูแล มะนาวดูแลส้มโอ หรืออ่าเป็นส้มเขียวหวานพืชในตระกูลเนี้ย สามารถคอมเมนต์มาถามได้หรือในพืชอื่นๆเนาะพรยินดีที่จะตอบคำถามทุกคำถามขอแค่เม้นเข้ามาใต้คลิปนะคะไม่เข้าใจตรงไหน ออยากปรึกษาเรื่องอะไรตั้งแต่การเตรียมดิน การลงด้วยเมล็ดหรือจะลงด้วยกิ่งตอนหรือแล้วแต่เนาะแล้วแต่เราจะ ปลูกแบบไหน โอเคนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆ